แตกหนึ่งสวย โดนหัวโดนหัว แตกอีกหนึ่งสวย หัวแตก โป่งแตกอีกหนึ่ง แตกหนึ่งสวย หัวแตก สวัสดีทุกคนนะครับผม
เอาซองพกไป
สวัสดีทั้ง15คนด้วยนะครับ
หัวใจพี่ตอนนี้
มีนักร้องหนึ่งคนนะครับผมทีมงานผม
รอ คนทุก
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับผมไลฟ์ครั้งนี้
ถึงเจอ
เฮ้ยยังไง โป่งโป่งล้มหนึ่งครับผมจังหวะนี้โอ้เสียงแหบ คิวที่สองจังหวะนี้ยังไงโป่งโป่งไปโอ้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 กดผิดกดผิดวิ่งแป๊บวิ่งแป๊บ โป่งโป่ง เยี่ยมเลยสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็สามารถกดไลค์ได้นะครับน้องเบนโตนะครับถามว่าชื่อใน Free Fire พี่ชื่ออะไรครับ ชื่อนักกวี456นะครับ สุดยอดสุดเยี่ยมครับผม
ชุบโชว์ด้วย
ไอ้เหี้ย กูคิดยังไงเนี่ยเอาปืน Desert มาโอ้เยี่ยมเลย
มึงจำไว้เฮีย
มีคนของขึ้นแล้วหนึ่งแล้วกูเอาปืน
ตีตายเองเมื่อกี้
อะไรมาเนี่ย แตกหนึ่งครับผมข้างบนดิวครับ
วะ
ข้างล่างก็ดิวครับผม
ภูมิด้วย ภูมิ
เยี่ยมไปเลย แตกหนึ่ง
First blood.
ฮะ ตรงไหนมันยิงวะ ไอ้สัส เนี่ย
Kill.
เยี่ยมยอด
Double kill.
โอ้ย
สวัสดีพี่นัทด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็สามารถกดไลค์ได้นะครับ
อย่าเข้าใกล้นะ มันอ้อมแล้วมันอ้อมแล้วตัวหนึ่ง มันอ้อมมันอ้อมระวังด้วย เฮ้ยนักหนี
หัวแตก
ทำมาก
แตกอีกหนึ่ง
และ โดนลัดไป
สวย แตกหนึ่งสวย โอ้ว้าว ว้าว ว้าวก็ตายแล้ว เยี่ยมยอด แตกหนึ่งสวย ว้าว โอ้โดนหัวโดนหัว แตกหนึ่งสวย สวย
Kill. Double kill.
เยี่ยมไปเลย เฮ้ย ใครรัดกูวะ
Double kill.
แตกหนึ่งสวย สวย เยี่ยมยอด ปอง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 หัวแตก แตกอีกตัวหนึ่งครับผม เยี่ยมยอด กระเทียมเจียว เคโด โอเคครับผมก็สมควรจะเก็บเวลาแล้วนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้หรือไลฟ์นี้นะครับผมก็ขอปิดตัวลงแค่นี้นะครับผมแล้วก็บ๊ายบายจุ๊บมัวจุ๊บมัวเดี๋ยวมาไลฟ์ให้อีกครับ